วัด สำราญนิเวศ พญานาคสวยงามมากเลย วังพญานาค ณ วัด สำราญ นิเวศ สวยงาม นี่คือ แคร่ จระเข้แคร่ใหญ่ ใหญ่มากเลย ใหญ่จัง สวยงาม สวยงาม พญานาค พญานาค ไม่ใช่พญานาคแล้ว โอ้โห เป็นโพรงเลยนะเนี่ย โอ้โห ลงไป ลอด หาง แคร่ ลอดในแคร่ โดนแคร่งับแล้ววันนี้ มีบันไดลงด้วย บันไดแคร่ อลังการงานสร้าง นี่ก็มี <laughs> โปรเจกต์ยังเนี่ย ศิวลึง รอบ เย็นสบาย ป่าไผ่ ลมพัดวีวี บ่แม่นลมพัดเวินๆ ลมพัดวีวีเด้นี่วะ ลมพัดเวินๆ ลมพัดวีวี เดินรอบวัด ชมวังนาคีนาคา ศาลา มี น้ำเขียวมรกตเลย อันนี้ก็มีพญานาคแม่ธรณีด้วย บ้านคนอะทั้งนั้น โอ้ อะไรเนี่ย มีทุกสัตว์ มีทุกสัตว์เลย มีทุกสัตว์เลย อันปลาวะเนี่ย <laughs> ปลาอะไรเนี่ย ปลาดุดพุน อะไรเนี่ย ศิวลึง ศิวลี เฮ็ดแปลกๆ คนเบิ่ง โอ้โห ปลาไปครับ หลายเขา พญานาคสุดยอดเลย พญานาคสุดยอดเลย กระดองเต่าจริงนะเนี่ย ของจริง กระดองเต่าของจริง นี่คือช้างสามเศียร ช้างเอราวัณ ช้างสามเศียร ตัวใหญ่มาก เราก็ลงไปที่วังนาคีนาคา นี่พระนาคปกอยู่มุมนู้น <coughs> ถ้ำ ปางบำเพ็ญทุกกริยานกิจ เที่ยว นี่ก็เป็นถ้ำเหมือนกันนะ ถ้ำวังนาคีนาคา พญาธิบดีนั้นก็คือพระญานาคกับพุทธรูป โอ้โห พญานาค อยู่ในตัวเมืองอำนาจเจริญเลย ติดกับถนนชยางกูร โอ้ สวยงาม สร้าง ไม่มีถ้ำก็สร้างให้เหมือนถ้ำ <coughs> โอ้ย ขออภัยในการไอ โอ้ สวย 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 ใครยังไม่มาก็เรียนเชิญมาเที่ยวชมได้นะครับ ที่วัดนิเวศ วัดสำราญนิเวศ เปลี่ยนวัด เปลี่ยนชื่อวัดให้เพิ่นแล้วว่า วัดสำราญนิเวศ ตำบลบุ่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ ติดถนนชยางกูร ระหว่างไปอุบลราชธานี ไปมุกดาหาร อยู่ในตัวเมืองเลย ตรงกับสวนมิ่งเมือง เข้าไปมันสุด ไม่มีอะไร มาถ่ายทำวิดีโอเล็กๆ น้อยๆ ให้ท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังกัน นี่จะเป็นวังนาคี เป็นพญานาค เดี๋ยวจะเก็บวิดีโอ ภาพวิดีโอ ภาพนิ่งให้ได้ดูกัน ก็ด้าน ก็จะเร็วๆ หน่อย จุ่มลงนะ ตกน้ำ <laughs> ได้ตัวเดียวนี่ก็เหลือเฟือนะ บ่ต้องเฮ็ดหลายนะว่า ตัวเดียวเนี่ย อ้าว คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดี สบายดี กู๊ดบาย